สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ ในวันนี้ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นะคะ เรายังอยู่กันในเรื่องของนาฏยศัพท์และภาษาท่านะคะ เขาก็จะแบ่งออกเป็นนาฏยศัพท์และก็ภาษาท่า นาฏยศัพท์ก็จะมีท่าจีบคว่ำจีบหงาย วงบนวงล่างเด็กๆยังจำกันได้อยู่ใช่ไหม แล้วก็ยังจะมีภาษาท่าที่บอกว่าท่าเธอ ท่าฉัน ท่าไป ท่ามานะคะ วันนี้นะคะเรามีงานนะคะแบบพัฒนาทักษะนะคะ ในหนังสือของเด็กๆจะอยู่ในหน้าที่ เจ็ดสิบห้า แล้วก็หน้าที่ เจ็ดสิบหก นะคะ เป็นข้อสอบนะคะให้เด็กๆได้ฝึกทำนั่นเองนะคะ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อนะคะ ดูในหนังสือเลยนะคะว่าเขาถามถึงอะไรนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดเป็นนาฏยศัพท์ทั้งหมดนะคะ นาฏยศัพท์คืออะไรจำได้ไหมเอ่ย เมื่อกี้ที่คุณครูพูดไปจำได้ไหมคะ จะมีอยู่นาฏยศัพท์กับภาษาท่านะคะ นาฏยศัพท์ก็จะประกอบไปด้วยการจีบคว่ำจีบหงาย ตั้งวงบน ตั้งวงล่างวงกลางอะไรแบบนี้นะคะ ส่วนท่าภาษาท่าก็คือจะเป็นท่าไปท่ามาท่าฉันท่าเธอนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าภาษาท่านั่นเองนะคะ ข้อที่สอง ภาษาท่าในข้อใดที่ใช้แทนคำว่าฉัน ฉันนะคะ จะใช้ในลักษณะแบบใดนะคะ ข้อที่สาม ประสานมือไขว้กันไว้ที่หน้าอกหมายถึงภาษาท่าในข้อใดนะคะ ต่อไปในข้อที่สี่นะคะ ข้อใดหมายความถึงภาษาท่านะคะ ภาษาท่าหมายถึงอะไรนั่นเองนะคะ ในข้อที่ห้า ภาษาท่ามีประโยชน์อย่างไรนะคะ ภาษาท่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง ข้อที่หกนะคะ รูปที่เขาให้นะมีเป็นการแสดงท่าอะไรนะคะ ท่าอะไร ข้อที่เจ็ด การตั้งวงบนของตัวพระและตัวนางมีสิ่งใดที่แตกต่างกันนะคะ ตัวพระตัวนางก็จะมีลักษณะการตั้งวงบนจีบคว่ำจีบหงาย ตั้งวงล่างวงกลางนะคะ เขาก็จะมีลักษณะท่าทางที่แตกต่างกันออกไป แต่ความแตกต่างนั้นแตกต่างตรงไหนนะคะ ข้อที่แปด ภาพใดเป็นภาษาตั้งวงล่างของตัวของตัวนางนะคะ ตัวนางตั้งวงล่างอย่างไรนะคะ ในข้อที่เก้านะคะ ท่ารำที่สวยงามมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ในข้อที่สิบภาษาท่าใช้ในโอกาสใดบ้างนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสิบข้อเด็กๆลองนะคะกากบาททับตัวเลือกนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งให้คุณครูในไลน์กลุ่มเดี๋ยวคุณครูจะตรวจแล้วก็ให้คะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็แวะมาเจอกับเด็กๆเพียงเท่านี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคาบหน้าสัปดาห์ถัดไปนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ